สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ สุโป๊บบันเทิงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปใส่เบ็ด นี่เบ็ดปลาว่าเราจะได้อะไร เบ็ดปักของเรา เดี๋ยวเราไปลุ้นดูว่าเราจะได้ปลาอะไร นี่เลยครับ อุปกรณ์ของเรา 80 อัน 80 นี่ครับ เหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนธรรมชาตินะครับ วันนี้ไม่ได้ปลา ไม่นอน เดี๋ยวเราจะไปลุ้นดูกันเลยครับผม โอเค ไป รถแรง รถแรง ว้าว นี่ครับบรรยากาศของเรา บรรยากาศยามเย็นนะครับ ใส่เบ็ดทุ่งนากัน โอ้โห ทุ่งต้นข้าวเขียวขจีนะครับ โอ้โห อากาศสดชื่น สุดยอดนะครับ อันนี้ก็คือเซียนมิวนะครับ เซียนมิว เซียนมิว วันนี้เป็นไงบ้าง
หิวข้าว
หิวข้าวเหรอ โอ้ วันนี้เราจะเอากี่โลดี สัก 10 โลไหม เดินนะ เดิน 10 โล นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งนาเรา สุดยอด ทุ่งนาสดชื่น นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่เบ็ดนี่ กับเซียนครับ เซียนมิว เดี๋ยวจะดูว่า โอ้โห ยุงเยอะมากครับทุกคน โคตรเยอะเลย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง วันนี้เรามาใส่ไกลนะครับ เรามาใส่ไกลแล้วก็เป็นแหล่งเลยครับ เป็นแหล่งของที่เขาเลย ที่ก็อันนั้นอย่างนั้นแหละครับ โกด โกด เราเรียกว่าโกดดีกว่า โกด ที่ของโกดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นดูว่าเราจะเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปใส่ก่อนนะครับ เพราะว่าเบ็ดเหลือเยอะมาก เหลือเยอะ เพราะว่านี่นะครับ วันนี้เบ็ดเหลือเยอะมาก เหลือเยอะจริง เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวใส่ 80 คันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าใส่หมดหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดก่อนนะครับ เพราะว่าเรามาเย็นละ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนนะครับ ใส่ก่อน เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเจอกัน นี่นะครับ ตะวันลับขอบฟ้าเด้อทุกคน เอ้ย มันๆ เด้อ ตะวันลับขอบฟ้า กับเซียนบื้อนะครับ วันนี้เซียนบื้อโชว์ฝีมือ นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับเนี่ย อีกรอบหนึ่ง แต่ก่อนกลับจะดูรอบกลางคืนครับ เดี๋ยวเราจะมาดู เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอีกรอบหนึ่งเราจะได้กี่แต้มกัน ไป ตอนนี้ก็คือขั้นตอนเติมเหยื่อนะครับ เพราะว่าบางทีลูกปลาหรือว่าปลาตัวใหญ่นะครับ มันกินเหยื่อไปหมด เราจะใส่เหยื่อกัน ทีก็เกี่ยวเหยื่อบ้านๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันดูทารุณกรรมไส้เดือนเกินไป <laughs> ก็มันเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆนะครับ ติดว่าครับ โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวเติมเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับทุกคน ไป ลุย เอาไปทุกคน นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ ทุกคน โอ้โห ได้อยู่นะครับนี่ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย แต่โอร โอร โอร โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้กี่แต้ม ได้กี่ตัว และเราจะลุ้นนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะเจออะไรครับ แต่วันนี้เราจะดูมันสองสามรอบ แล้วก็เราจะก่อไฟแล้วก็นั่งรอดูปิกนิก รอดูสถานการณ์คืนนี้ไปว่าจะได้กี่แต้ม ไปลุยกันเลย ครับ ก็ตอนนี้ก็เรามาดูได้สักพักแล้ว ตอนนี้คือได้แค่แต้มเดียวครับนี่ ตัวน้อยแต้มเดียวครับ เดี๋ยวเราจะดูต่อไปเรื่อยๆครับว่าเราจะได้กี่แต้ม คือตอนนี้ก็ยังเงียบกริบเลยครับ ทุกคน เราพอจะมีลุ้นหรือเปล่า เราพอจะมีลุ้นไหมครับเซียนครับ
ไม่
แต่ว่ามีแต่ปลาเล็กครับ ช่วงนี้คือปลาเล็กมันกิน นี่ครับทุกคน นี่ ปลาเล็ก ปลาน้อยมันกิน เพราะว่าช่วงกลางวันปลาเล็กมันจะหากินนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆครับว่าเราจะได้ลุ้นตัวใหญ่บ้างไหม ตอนนี้เราก็เดินดูเกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ยังเงียบเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าเหยื่อหมดนะครับ อาจจะเป็นลูกปลาหรือว่าปู อาจจะเป็นลูกปลาหรือปูนะครับ ปูหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้แมลง แมลงอะไรนะ กระคบ กระคบ กินนะครับ ตอนนี้ก็ไล่เติมเหยื่อหมดเกือบทุกคันเบ็ดเลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อนะครับ ไปยาวๆ เดี๋ยวเราเติมรอบนี้อาจจะมีลุ้นครับ เพราะว่าเราได้เติมเหยื่อไว้แล้ว เพราะว่ามาเนี่ยหมดนะครับ เพราะว่ากลัวปูกับกระคบมันกินนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลย ตอนนี้เราดูได้รอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้เรามานั่งพักนะครับ นี่กับเซียนทิพย์นะครับ เซียนทิพย์ได้แต่ปลาดุกนะครับ อันนี้ก็เซียนหมิวนะครับ กำลังก่อไฟนะครับ เนี่ยบรรยากาศทุ่งนานะครับผม มีไฟด้วยนะครับผม มีหลอดไฟ แต่เนี่ย อันนี้คือเสบียงของเรานะฮะ อันนี้เสบียงของเรา นี่ เสบียงของเขาครับ นี่ก็ มีดักแด้นะครับ ดักแด้ เสบียงของเราดักแด้ ตำหน่อไม้ครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเราก็ รอสักพักให้ปลามากิน เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ มามือนี่บ่ย่านโกดดอกเด้อ <laughs> มามือนี่บ่ย่านโกดดอกเด้อ มาเลย มาโลดเด้อโกด ครับผม ตอนนี้ก็ดูรอบสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบสองกัน นี่ทุกคน มากับเซียนมิวนะฮะ นี่ ไปเรื่อยๆ ของเรา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็นี่ครับ นี่ผลงานของเรานะครับนี่ เอา เซียนโดนแล้ว เซียน โอ้โห นี่ทุกคน โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ได้แล้วครับทุกคน นี่ได้แล้ว โห ดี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 
หนักนักที
ตอนนี้เราก็สะสมแต้มกันไปเรื่อยๆ นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เดี๋ยวถ้าได้ปลาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ทุกคน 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 เซียนเดินไปดูว่าถูกนะครับ ถูกปลาอะไรครับ ถูกปลา โอ้โห
ไม่โดน ไม่โดนไอ้ตะขอนะครับ
นี่นี่นี่ทุกคน ไม่โดนตะขอ แต่ว่าคือมันพันนะ นี่ <laughs> มันพันนะ นี่ทุกคนดู ตะขอไม่โดนนะ
ตะขออยู่นี่
ตะขออยู่นี่ แต่มันพันนะ โอ้โห มันไม่กินตะขอนะครับทุกคน เฮ้ย ไม่กินตะขอ แต่ว่ามันพันนะ ดูดิ ดูดิทุกคน <laughs> โอ้ ทุกคน ทุกคน ไม่โดนตะขอนะ แต่ว่ามันพัน โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่ถุงกันเลย นี่ครับทุกคน ทุกคน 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 นี่ครับ เซียน นี่ ได้อีกตัว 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 เซียนทุกคน โอ้
จะถือคอนเทนต์ไตร
ครับ ทุกคน ตอนนี้ก็ได้อีกตัวนะครับนี่ เพราะว่า ตอนนี้คือแบบเมื่อกี้หลุดนะครับ เซียนกระโดดตะครุบเลย เอ้ย ตะครบ <laughs> ตะครุบ เออ ตะครุบ
ตะครุบ
ตะครุบนะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็เรื่อยๆ ของเรานะฮะ เซียนเลยเบ็ดนะครับ เซียนเลย ทุกคน ทุกคน เซียนบอกว่าได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงปลานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าคันเบ็ดอันไหนกันนะ
โอ้ถึงแล้ว
โอ้ยตัวนี้ เหยื่อหมดนะ ฝั่งนี้ไม่ได้ใส่เนาะเพราะว่าเขาเปิดน้ำกันนะฮะ
ใส่อยู่ฝั่งนู้น
เขาเปิดน้ำ บรรยากาศนะครับยามค่ำคืน เงียบสงัด บ้านเรานะฮะ ก็สูดอากาศนะครับ ฝั่งนี้อยู่นะครับอยู่ โอเคไปต่อไปต่อยาวๆจะได้ยินเสียงนะครับแต่ไม่รู้ว่าอันไหนคันไหน เงียบ
นี่ไง
นี่ไงครับทุกคน นี่ทุกคน คนนี้นี่ผมใส่เอง น้ำไหลน้ำไหล ปลาอะไรครับ ปลาช่อน
ปลาช่อนครับใหญ่ด้วยครับ
โอ้ยหวานเจี๊ยบใหญ่ด้วยนี
ใสใหญ่ครับใสให่ญ่
ใส่ไหนครับโชว์โอ้ย
เฮ้ยฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งไหนด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยัง ครับ ทุกคนนะโอ้ย นี่ใสสวยครับใสสวย
ใส่พอต้มเลยครับ
ใสโอ้โหกำลังดีครับทุกคนเอา ใสกำลังดีนะ โอ้โห นี่ครับน้ำไหลไม่เคยทำร้ายใครครับ นี่กินขาดน้ำไหลกินขาด อะไรไม่ต้องมัด ต้องแก้ นี่ครับ ตอนนี้น้ำไหลกำลังทำแต้มมาดีครับน้ำไหลทำแต้มดี มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ จวด ครับผม ก็ทุกคนก็รู้นะครับว่าน้ำเขาเรียกว่าน้ำวิเศษน้ำวิเศษนะครับทุกคน
ทำปะนะ
เฮ้ยไม่ใช่น้ำวิเศษ อ่ะเดี๋ยวสุโป๊บจะกระโดดบ้างอ่ะเดี๋ยวสุโป๊บจะกินบ้าง ผม ไม่ไหวนะทุกคน เพราะว่าสุโป๊บเป็นคนคออ่อนนะ ต้องน้ำตามถ้าไม่น้ำก็อาจจะโค้กหรือเป๊ปซี่นะนี่ครับทุกคนเนี่ยเหลือนิดหน่อยของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ โอเคครับ วันนี้ เราบรรยากาศนะครับแล้วก็จุดไฟแล้วก็ ปลาเราก็ได้พอสมควรนะครับแล้วเราจะดูอีกรอบนึงแล้วเรากลับบ้านเพราะว่า ปลากำลังกินดีมาก เดี๋ยวดูเสร็จ สุโป๊บจะสรุปแต้มให้ดูนะครับว่า ได้เท่าไหร่แล้วเราจะมาดูกันนะครับตอนนี้เราก็นั่งดูว่าเราจะมีโกดออก บินขึ้นมามีแสงมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็รอไปเรื่อยๆนะครับ โอเคบรรยากาศบ้านๆครับผม นี่ครับกับแกล้มของเรา <laughs> นี่นะครับ ขวัญใจจากพี่สาวและพี่เขยนะครับ ยำดักแด้นะครับ โอ้โห แซ่บมาก แซ่บมาก นี่ครับ ดักแด้นะครับ ยำดักแด้ แล้วก็มีนี่นะครับ ตำหน่อไม้ สูตรระเบิดดาก นี่นะครับ เฮ้ย ตักไม่โดนนะ นี่ครับ ตำหน่อไม้สูตรระเบิดดาก นี่กับแกล้มได้ โอ้โห สุดยอด โอเคครับผม บรรยากาศขากลับ นี่ครับ เจอปลาครับ นี่ครับ ปลาบืน ปลาบืน นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับ วันนี้เจอสองตัวแล้ว สองตัว ปลากระโดดนะ ปลากระโดดข้ามถนนนะ สองตัวแล้ว คือแบบหมานทั้งเบ็ดทั้ง เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยไหม นี่นะครับ นี่ครับ ปลา ก็ประมาณสัก 3 โล 4 โลนะ 4 โล นี่ครับ ได้อยู่ครับ มีแต่ปลาช่อนเลย ไซส์ปลาช่อน ไม่มีปลาดุกเลย โอเคครับ เดี๋ยวเช้าเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กี่โล ตอนนี้ได้ 4 โลนะ ประมาณ 4 โลกว่า โอเค โอ้ สรุปกันเลย เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะมีขึ้นมาอีกนะ โอเคครับผม ไป กลับบ้าน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ พรุ่งนี้ว่ากัน